สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซูซูเปอร์โปรนะครับนี่นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัว Triton นะครับตอนเดียว 2005 ดีเซลนะครับ128 แรงม้าเกียร์ธรรมดา 5 เกียร์ สีขาวตัวนี้ราคาอยู่ที่ 539,000 บาทนะครับนี่นะครับและเนื่องจากเป็นกระบะเชิงพาณิชย์คันนี้ลูกค้าก็เลยสั่งติดหลังคานะครับนี่ซึ่งตัวนี้อย่างที่อย่างนี้นะครับก็คือโปรพิเศษของเราเลยด้วยนะครับ ที่ติดหลังคาโดยที่ลูกค้าออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทคือดาว0 บาทกันนี่เองนะครับโหจัดให้เลยแบบนี้เลยหลังคานะครับต้องบอกเลยมีอยู่ทั้ง2แบบด้วยกันนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวคันนี้ความสูงอยู่ที่ 1.8 เมตรนะก็กำลังดีนะครับซึ่งลูกค้าเลือกไซส์นี้เพราะว่าที่บ้านหลังคาอาจจะไม่สูงมากนะครับก็เลยเลือกไซส์นี้ให้ความสูงเท่ากันเอารถเข้าได้พอดีนะครับหรือถ้าใครหลังคาสูงและอยากได้พื้นที่บรรทุกได้เยอะกว่านี้สามารถเลือกเป็นความสูงได้ถึง 2.1 เมตรจากพื้นกระบะได้เลยนะครับ และแน่นอนนะครับเราติดให้แล้วนะครับตอนจดทะเบียนให้มีหลังคาเข้าลงเล่มให้เรียบร้อยด้วย ในโปรฟรีดาวน์นี่แหละไม่ได้เสียเงินเลยนะครับบอกเลยจัดเต็มจัดพิเศษจริงๆเลยนะครับแล้วคันนี้นะครับน้องโจนะครับมิตซู MP ก็กำลังเคลียร์เอกสารให้ลูกค้าอยู่ข้างในแล้วนะครับนี่น้องโจอันนี้คือลูกค้าน้องโจเนาะน้องโจไม่ว่างเดี๋ยวพามาดูให้ก่อนเลยนะครับในตัวนี้ใช้งานบอกเลยคุ้มสุดๆนะครับ590,000ฟรีดาวน์แต่งอย่างนี้เลยนะครับใส่หลังคาจัดเต็มอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดู process การส่งมอบรถลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะก็ตัวดีๆนะคะ สนใจติดต่อได้ที่โจมิตซู MP ค่ะ
และก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับวันนี้ไปกันนะครับสวัสดีครับ
ไปก่อนนะคะ